สวัสดีครับผม วันนี้ครับพบปะกับอีสาน ตกปลาอิสระเช่นเคยครับ วันนี้ก็หายหน้าหายตาไปโดนครับผม ติดงานครับ หลายอย่างครับผม ก็ได้มาพบปะกันใหม่อีกครับผม หลังจากหายหน้าหายตาไปโดนครับ วันนี้ก็พามา ตามล่าชะโดป่าคือกันเช่นเคยครับผม มานี่ว่า มากุดงูคือเก่าครับ ตาม คลิปที่ผ่านมา ก็เห็นตัวได้ลุ้นกันอยู่ ครับวันนี้ก็มาลุ้นกันคือเก่าครับวันนี้ มาลุ้นนำกันคือเก่าครับผมว่า จะได้ ให้ เห็นกันบ่ครับวันนี้ จะได้ให้นาๆได้เบิ่งกันบ่จักตัวบ่ ก็ตามไปลุ้นกันครับว่าสิมีตัวกันบ่ ไปครับผม
Okay.
ครับผม วันนี้ก็มาโดยรูปแบบใหม่ครับ เป็นเขียดซิ่งครับ นี่ครับผม เป็นใส่งานสดคือเก่าครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัว กันบ่ไปโอเคครับผม เอาไม้แรกก็ใส่แล้วครับไม้แรกก็ใส่เลยเอาหูยไม้แรกก็ใส่เลยครับผม
Wow.
อยู่บ่น้อ โอ้ มาลุ้นกันครับ ลุ้นกันลุ้นกัน โอ้ย มันค่ายครับอีกแล้ว <laughs> ค่ายครับ โอ้ยเสียดายเด้ เป็นอย่างวะ โอ้ย สงสัยตื่นครับ เอาไหมครับเอาไหมครับ ค่าย โอ้ย สั่นสั่น ไม่เรียกใส่เลยครับ ครับผม สรุปแล้วก็ ประมาณครับ <laughs> เหี่ยวครับ เห็นกัดตัวเดียวครับผมนี่ไม้แรกเลยโอ้ย ครับผมกับคลิปนี้ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำแน่ พลาดครับ พลาด พลาดครับ หมายแรกครับ หมายแรกเลย อันหมายแรกพลาดถือว่าเหี่ยวเลยครับผม ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ไปครับวันนี้ พลาดอีกแล้ว ครับผม สวัสดีครับ